สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับ มื้อนี้พบ พบกันกับผมบ่าวซิดกับสาวเจี๊ยบเหมือนเดิมครับพี่น้องมื้อนี้พามาเก็บดอกกระเจียวครับนี่
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาเก็บดอกกระเจียวครับ
ดอกกระเจียวก็
ดอกกระเจียว
ก็มีอยู่ แต่มันนังจะเข้า
มีอยู่พอได้เก็บครับพี่น้อง อืม เจอแล้วดอกนึงครับ อืมดอกกระเจียว
นี่เด้มันเข่า
นี่นี่อีกดอกหนึ่งนะดอกหนึ่งงามอยู่
หาเลือกเอาแต่ตัวงามๆ
ดอกสวยๆครับพี่น้อง
ดอกนี้
โอ้สามดอกสวยๆอยู่เฮียงกันครับ
โอเค งามจ้ะ
โอ้มีแต่สีนี่เนาะมือนี้ เบิ่งใกล้ๆดู
งาม
นี่ครับ ประมาณนี้ครับมือนี้
บ่ได้เอาหยังโจ้งเลยพี่น้องเลยมีดอกหนึ่ง บ่ได้เอาหยังโจ้งเพราะว่า
โอ้ บ่ได้เอาหยังซับดังซัดเอาดึงเอาเลยครับ
เอาเลยเพราะว่ามันอันนั้นเลย
มือนี้ก็เป็นการเก็บดอกกระเจียวครับมือนี้
โอ้ยพ่อเอามีดพ่อมา
นั่นก็ได้ดึงเอานะ
โอ้ยขาดซ้ำ ของนี่ตัว
เสียของเลยโอ้ย นี่อีกครับดอกนึง
มันเสียหายแบบนี้แหละถ้าดอกมันโผล่แบบนี้ใครอยู่ดึงง่าย
มือนี้มาสองคนครับพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำด้วยนะครับ เพื่อที่ให้บ่าวซิดกับสาวเจี๊ยบ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาครับพี่น้อง
เอ้ย ดอกนี่กำลัง กินตะปลาย นี่ แบบนี้น่ะถ้าดึงแล้วมันจะยากยากเลย มันบอกคือให้มันโผล่ออกมานี่ดอกนี้ งามคือกันก็ได้ ต้องคุยโอ้ย
บรรยากาศการเก็บดอกกระเจียวของมื้อนี้ครับ
กำลังแซ่บๆเลยสัน
ก็ได้พอสมควรอยู่มื้อนี้ นี่ครับ นี่อีกดอกนึง
นี่
เก็บอยู่แต่มองเดียวนี่แหละพี่น้องยังไม่ทันได้ไปทางอื่นเลย
จันก็เริ่มมีเสียงแล้ว หาคัดเอา
ส่วนมากจะเป็นกระเจียวสีครับนี่
มันนี่มามามาเอาดงป่าแดง
โอ้ทางหลังอีกดอกหนึ่ง บรรยากาศการเก็บดอกกระเจียวครับมื้อนี้ นี่เด้ สองดอกสามดอกโอ้เกือบเหยียบนอนนี่
ป่าไผ่ใหม่แล้วเนี่ยง่ายพี่น้อง
อืม นี่เด้สองดอกนะ
จิ้มตัวนี้ จิ้มก็ได้ มันอยู่ลึกโคตร
เอา ดอกสวยๆ วันนี้บ่าวซิดพาสาวเจี๊ยบมาเก็บดอกกระเจียวครับ
เจี๊ยบอยากมาเก็บ
เช้าวันที่สี่เอ้ยเช้าวันที่สามครับพี่น้อง อากาศหนาวประมาณสิบแปดองศาครับมื้อนี้ บรรยากาศของมื้อนี้ครับ นี่ดอกนึงนี่ นี่ สีแดงดอกหนึ่ง
เฮ้ย
อืม
งามงามพี่น้องกำลังเสียบเลยค่ะ
อืมนี่แต่ดอกงามๆนะ
อืม
เห็นแล้วสีขาวสองดอกครับพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำ
โอ้ฟูอีกฟูเอานี่เก็บ
พี่น้องเห็นน้ำกันบ่ กำลังงามๆเลย
นี่ก็สีแดงอีกเหมือนเดิม <laughs> เอานี่เด้ดอกหนึ่งนี่เด้
เฮ้ เฮ้
นี่ นี่สีขาวฮะ
นี่
เออ
บ่เข้าแล้วบ่
อีกดอกหนึ่งสวยๆครับ
อ้าว ครับ
เดินทางต่อบัดนี้ พุ่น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 
เฮ้
นี่อีกดอกหนึ่งครับสวยๆ
กำลังตะปูตะปิ <laughs> จนบ่เห็น
อืมแทบสิบ่เห็นเลยดอกน้อยลาย
หน่อยว่า
ผลของการไฟไหม้ป่าละเว้อนี่ โอ้นี่อีกเลย
เข้าแล้วมั้ง
เอาได้ พุ่นอีกดอกหนึ่งนี่ นี่ วันนี้เดินทางเลาะเก็บดอกกระเจียวอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง นี่ เดินทางในป่า นะผมดู ดอกกระเจียวสีพี่น้องสาม สี่ดอกสวยๆครับ โอ้ดอกที่ห้าก็มีพี่น้องเลยนี่ ห้าดอกครับ อืม สวยสวย โอ้ สวยๆครับประมาณนี้ อืม
เอ๊ะ ดอกหนึ่ง
พูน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  พูนเลยอีกดอกนึงอืม
ก็เบิ่งพาพี่น้องเขาเบิ่งเงามันแหลมเป็นยังไง
โอ้ มันนี่บาซิจะเป็น มือกล้องอย่างเดียวครับ เอาคือโบเก็บดอกนี่ นี่ โอ้เหยียบนอนี่
บ่เห็น ดอกน้อยหลาย
โอ้ ดอกน้อยหลายจนบ่เห็นพี่น้อง
นี่กำลังเห็นแต่ยอดมัน
เจียวแดงอันนี้
ขาวๆก็
เอาบ่ได้ที่ตัวนะ นะสองดอกเลยนะอยู่ใกล้กันฮะ มันดิ
เออกำลังจะมาเอาเลย
นี่เด้ในหินนะก้อนหนึ่งเออ
ภาพถ่ายภาพไกลเนี่ย ตอนเก็บเนี่ย
ละ ไป
ตอนใบตองตึงใบใหญ่เนาะ
อืม นี่ดอกนี่ก็ใหญ่งามประมาณนี้ครับพี่น้อง ปาดขนาดใบตองเฮ้ย ใบตองกรุงซองใบนี่เฮ้ย โอ้ใหญ่เลย
เฮ้ยล่ะ
นี่
ใบใหญ่ๆงามๆ
นี่ใหญ่เธอได้ใบตองนี่
อืม
เอาเอาไปไว้ปูพักปูหญ้านะ
อืม
เอาใบใหญ่มันฮะ
นี่ใบใหญ่ที่
อ๋อเอาถือซองใบเทียบให้ เอฟ ซี เบิ่งดู ป่าใกล้ๆกันดูใกล้ๆดู ป่า ใหญ่ลีได้พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> พี่ไป เห็นอยู่บ่ดอกกระเจียวหาได้อยู่
โคนมัน โอ้ ไปแล้ว
อืม
ของจริง บาทนี่
อิหยัง
นี
ใส่เบิ่งดู
่
อ่าพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
เด็กการไม่การเจอของ
อ้าวหาดอกกระเจียวอยู่ดีๆครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย ตารอบแรกของปีครับ วันที่ สี่
สาม
วันที่สามเนาะที่สามเมษาครับ
อืม อืม
อากาศหนาวๆครับพี่น้อง ท่านใดที่ แทบสิบ่เชื่อสายตาครับวันนี้อ่ะจิ้ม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 โอ้ย เอาเอาจิ้มจิ้มจิ้ม
เฮ้
คือแล้วคือแล้วพี่น้องเอ้ยคือแล้วคือแล้ว
ย ขอบคุณค่ะ ที่เคยได้เห็นโอ้
อืมคือแล้วคือแล้วพี่น้องเอ้ย
ย อืม
แค่นี้ก็ดีใจครับเห็นแล้ว <laughs>
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
อืม เหตุการณ์บ่คาดฝันครับ แบบนี้มันบ่แม่นแนวแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย เคลียร์หามึงดู แต่เก่ามันบ่ได้ออกหน่อยนะ อืม นี่ ไป เคลียร์หาดูเคลียร์หาดู เอาใส่กระยังแล้วเคลียร์หาดู มาเฮ้ย เอาพกพกอันนั้นเสื้อตัวเขาเขี่ยนะ พกพก ว่าอยู่ว่าถ้ามันเอานี่อาจสิได้เก็บ มีแนวโน้มสูงอยู่ อืม อากาศหนาวๆแบบนี้ก็คิดบ่ถึงว่ามันสิออกนะ เพราะว่าอากาศหนาวถึงขั้น สิบแปดองศาแล้ว สิบเจ็ด สิบแปดองศานี่ เฮ็ดบ่น่าสิออกได้ แต่ก็ออกให้เห็นแล้วครับสองดอก
มีแววว่า
มีแนวโน้มดีขึ้นครับ เพราะว่าบอคิดว่าฝนตกแล้วมีแนวโน้มดีขึ้นครับนี่ อ่า
เดี๋ยวหนึ่งคูณ
อืม พุ่นพุ่นโอ้โหพุ่นไกลๆพุ่นตัวนี้มันแก่แล้วตัวนี้
แก่แล้วบอก
แก่แล้วบ่เอาบ่เอาเอาไว้ซะให้มันเป็นดอกเป็นหมากนะ อือ
โอ้โหก็ทำเขาแล้ว
อ๋อมีแต่ดอกกระเจียว นี่ นี่ นี่ดอกกระเจียว ว้า ถ้าคลิปนี้บ่าวซิดผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านและพี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อครับ ทั้งในและต่างประเทศครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุภูสุคนที่ติดตามและเข้ามาให้กำลังใจบ่าวซิดครับ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆและคำแนะนำดีๆครับพี่น้อง แนวโน้มดีขึ้นที่บ่าวซิดเว้าก็ คือแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องอันนี้นี่ก็อ้าว
ต้องเบิ่งสถานการณ์มื้อต่อไปครับสิเป็นแนวใด
<laughs> เจออีกแล้วครับพี่น้อง อ้าวแบบนี้ก็ มีด้วยเหรอ เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดลงฤดู
เห็ดลงอีกแล้วบาทนี่ สองดอกสวยๆครับ อืม เก็บเอา เก็บเลย โอ้ย เห็ดน้ำหมากดอกนี่ อ่ามีแนวโน้มดีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับ ท่านใดเคยเห็นนะครับอันนี้นี่ครับพี่น้องหัวนี่ นี่ครับ แบบนี้เขาเอิ้นหูบึ้งเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
จักคือบ่บึ้ง
นี่ครับ
บึ้งคือ
ถ้ามันได้กัดคนแล้วหันทรมานสุดๆเลยครับ
บึ้งนี่คือ
แมงมุมใหญ่ครับ
แมงมุมยักษ์
คนไทยเอิ้น
คน
นี่ครับ
บางคนอาจจะบ่เคยเห็นเนาะ
อนุรักษ์ธรรมชาติบ่เอาบ่ขุด พี่น้องครับ เบิ่งดูพี่น้องอันนี้ เก็บดอกกระเจียวอยู่ดีๆเจออีกแล้วครับ เกิดพร้อมกันกับดอกกระเจียวเลยครับอันนี้พี่น้อง บ่หาหาอยู่ไสบ่ได้แล้วได้พี่น้องเอ้ยเกิดแบบนี้ฮะ นี่ครับ ละโงกเหลืองกับดอกกระเจียวเกิดนำกันครับ ต่อไปก็สิเป็นการเก็บครับพี่น้อง บ่คาดบ่ฝันว่าจะได้เจออีกครับ เนาะ มื้อนี้เพิ่นให้เห็นซำนี้ก็เอาพี่น้องเอ้ย มันหาบานแล้วครับสีเหลืองครับนี่ นี่ครับ ดอกกระเจียวก็เจ้ากรรมเอ้ยเกิดอยู่ตรงกลางหมู่เลย นี่ฮะ โอ้ มิติใหม่ของเห็ด นะเบิ่งก่อน มีอีกไหม มีแนวโน้มดีขึ้นแล้วครับ อืม อืม อันนี้กระเจียวขาวผลงานการหาดอกกระเจียวมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ
แบตโทรศัพท์เลย ของเขาเตะ
มื้อนี้ พี่น้องๆสุผู้สุคนและที่ติดตามและเข้ามาให้กำลังใจบ่าวซิดครับ ขอบคุณคำแนะนำดีๆครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเลย